สวัสดีค่ะ นางสาวอรัญญาเจริญหงษานะคะ ได้รับคัดเลือก เป็นคนดีศรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ปีงบประมาณ 2567 นะคะ ประเภทประชาชนค่ะ เป็นคนที่ ประหยัดอดออม แล้วก็ ในส่วนที่บ้านก็คือปลูกผักสวนครัว เราไม่ค่อยได้ซื้อกินตามตลาดสักเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่กันแค่2คนแม่ลูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย กิน ผักสวนครัวในบ้านก็จะใช้ไม่ค่อยเยอะ ด้านวินัยนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ไม่ว่า มีความรับผิดชอบในเรื่องของคนในชุมชน และหน้าที่การงานของตัวเองด้วย แล้วก็ทุกภาคส่วนที่แต่ละหน่วยงานที่มอบงานมาค่ะ ก็คือมีความรับผิดชอบ ทำงานให้รุ่ล่วงไปด้วยดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เราก็ได้รับมอบหมายในการต้อนรับนายกรัฐมนตรี ได้รับมอบหมายที่รุ่ล่วงไปด้วยดี ด้านสุจริตนะคะ ก็เท่าที่ทำงานมาในระยะเวลาตลอดชีวิตของตัวเองอะค่ะ ก็ไม่เคยโกหกใครและคือไม่เคยโกงใครด้วยส่วนหนึ่ง ไม่ว่าในด้านที่เราค้าขายอย่างเงี้ย ก็เราขายค้าขายเนี่ยตามราคาที่เรากำหนดไว้ เรื่องจิตอาสาเนี่ยคือเราทำให้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆจนทุกวันนี้ก็คือน่าจะประมาณ 48 ปีได้ค่ะ ด้านจิตอาสาที่เราทำก็คือจะมี เป็นอันดับแรกก็คือเป็นสมาชิกของสภาวัฒนธรรมอำเภอก่อนที่เราทำแล้วก็มาเป็นครูพี่เลี้ยงด้วยค่ะ เป็น จิตอาสาให้กับพัฒนาชุมชนแล้วก็สังคมสงเคราะห์ด้วยค่ะ ที่เราได้มาอยู่ใน ผืนแผ่นดินไทยอะค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไทยด้วยกันเราเป็นคนดีของ ชุมชน เป็นคนดีของอำเภอสังขละบุรี เป็นคนดีของประเทศด้วยค่ะ ก็ไม่ว่ามีกิจกรรมเกี่ยวกับจะทำขบวนเทิดพระเกียรติค่ะ จะเป็นคนทำเองให้กับชาวบ้านมีส่วนร่วมอะค่ะ คือสิ่งหนึ่งเราได้ตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินด้วยค่ะ เรื่องแรกก็จะเป็นการศึกษา ที่เราส่งต่อเด็กที่เด็กไม่มีโอกาสได้ไปต่อค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ไม่พร้อม แล้วก็อันดับที่2ก็คือเรื่องฟื้นฟูวัฒนธรรมของชุมชนด้วย ไม่ว่าเรื่องสัญชาติ เรื่องบัตรหรือว่าความเป็นอยู่อะค่ะ การเป็นวิทยากรให้กับนักศึกษาหรือว่า แต่มหาลัยแต่ละมหาลัยค่ะ ส่วนมากจะเป็นการลำมอญนะคะ เราไปเผยแพร่ให้กับแต่ละมหาลัย รางวัลที่ได้รับนะคะ ที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือรางวัลที่เราได้รับปริญญาสดุดีกิตติมศักดิ์ระดับปริญญาโทของราชภัฏกาญจนบุรี แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้รับโล่ของพัฒนาของสตรีดีเด่นของไทยเราด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณ มากๆเลยนะคะ